เดี๋ยววันนี้จะพาย่างข้าวต้มกินกันนะครับ ที่บ้านสวน ก็จะใช้แก๊ส มาดูวิธีการกันครับ ข้าวต้มเราก็มีไม่เยอะนะครับ มี4อัน โอ้ ย่างกับแก๊สเลย แล้วก็ จุดแก๊สนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เอาแบบ อ่อนๆ จากนั้นก็เอาถาดนะครับมาวาง อย่างนี้ วางด้านบนเลย วางบนแก๊ส ทีนี้เราก็ เอาข้าวต้มมาวางนะครับ มีการย่างแบบง่ายๆ สไตล์คนบ้านสวน นะครับ เราก็ กลับไปกลับมานะครับ เหมือนกับที่เราย่างเหมือนย่างใน เตาถ่าน ในเหล็กย่าง แต่นี่เราใช้ถาดกับถังแก๊สแทน เริ่มไม่ไหม้ครับ นี่นะครับข้าวต้มร้อนๆ เราชอบไหม้ขนาดไหนเราก็ ใช้เวลาเอาครับ อยากกินแบบไหนชอบแบบไหน อันนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะได้ทานกัน กับบรรยากาศฝนริน ที่บ้านสวนริมหนองนะครับ ฝนรินอีกแล้ว อากาศก็ดีหน่อย ย่างข้าวต้มกินกัน ใช้ชีวิตรอด ที่บ้านสวน แบบง่ายๆแล้วกัน เด็กๆก็เล่นกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆที่บ้านสวน อำลาจากกันด้วยน้องจอนนะครับ น้องจอนครับ น้องจอนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไหนน้องจอนอยู่ไหน นอนเล่นเลย สวัสดีครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ